วัยรุ่นของเราเก่งมากนะครับคนนี้ชอบประเภทเลี้ยงปลาทองว่าอย่างนั้นนะในพื้นที่บ้านโป่งราชบุรีนี่เองนะครับน้องก็ไปสะสมเนี่ยสายพันธุ์ปลาทองทุกประเภทเลยเอามาผสมข้ามสายพันธุ์โน่นนี่ปรากฏว่าออกมาสวยงามมาก
อืม
แล้วสร้างฟาร์มเองสร้างรายได้ให้ตัวเองอย่างดีขายทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศน่าเอาตัวอย่างมากนะครับผู้สื่อข่าวเราไปดูเลยครับคุณจินตนาเกื้อหนุนนะครับเชิญเลยครับ
ค่ะ
ปลาทองฮอลันดายักษ์หัวหมวกเป็นลูกผสมพันธุ์ใหม่ ฝีมือของสุรชัยสันโสภา เจ้าของฟาร์มปลาทองในอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี โดดเด่นด้วยสีสันแปลกตากว่าปลาทองทั่วไป ลำตัวมีสีขาว ขณะที่ส่วนวุ้นบนหัวเป็นสีส้มสด ดูเหมือนสวมหมวก เป็นที่มาของชื่อฮอลันดาหัวหมวก เกิดจากการผสมข้ามพันธุ์กันระหว่างพันธุ์ฮอลันดายักษ์กับพันธุ์ตันโจ ใช้เวลา สามถึงสี่ รุ่นจนได้สีและขนาดที่ต้องการ กำลังได้รับความนิยมจากผู้เลี้ยงปลาทองทั้งในและต่างประเทศ